สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ วัดอย่างนี้ รู้สึก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้ง จี พี เอส มาแล้วมาเลยครับ เอาออกมาอย่างมองบ้านป่าเลย โอ้ถือว่าเฮ็ดผลงานได้ เยี่ยมเลยเนี่ยมือเนี่ย
เยี่ยมเลย
ปลาคอใหญ่สามตัว
อ่า
แต่ปลาคอเนี่ยได้ทั้งเบิดไหน ยี่สิบ ยี่สิบโตยี่สิบกว่าตัว ปลาไหลเอี้ยนนี่ได้
อ่า
ประมาณสองโล แล้วก็ปูปูนาปูนาได้ประมาณสองโลกัน
ผัก ปูถึงปูถึงหอย
หอยก็ได้หลาย
โอ้ได้
ได้เครื่องกูถังหมดแล้ว
ได้ทุกอย่างก็ซื้อ หอยหลายก็ได้
แต่ตอนนี้ขาด ขาดอุปกรณ์ก่อสร้างคือร้านขายผัก บ่มี
อ่า
หาเนี้ยไม่ได้ไปเฮ็ดเลย กี่ไม้ยังบ่พอตลาดเยอะ
ตลาดสดตลาด อะไรก็ไม่เห็นเลย
โอ้ยอย่ามาให้ตะเลิดเข้าไปนั่งรอเลย เป็นตาดูลายอยู่เนี่ย
ดูที่หลายเนาะเนี่ยเนาะ เอาไว้ก็หลายวะ
เออปลาอ้อยก็ได้ ลุงน้ำตาลอยู่ไหนเนาะเนี่ยนะ ฝนตกมาตั้งแต่บุรีรัมย์พู้นเหรอ ยังว่าท่านได้เซาอยู่ไหนเนี่ย ป๊อแปะป๊อแปะ ตกแห้งเป็นช่วงๆนะ พ่อบ้านตำบลนั่นเนาะเขาจะมีร้านขายผักนะ
เงียบอยู่
เนี่ยไปสาวน้อยยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ย
อยู่นี่แหละมั้งเนี่ย
อยู่ไหนวัดไหน
นี่แหละนี่แม่น แม่นบ่พูดเลย
ภาพนี้ก็เคยมาตึก เนี่ยข้างหน้ายังตกอยู่เนี่ยนะ เอาข้างอยู่นะ
เออ มาได้เกี่ยวเลยเด้อเนี่ยสวนนี่แม่
โอ้โหวัดเกี่ยวเนี่ย
กลุ่มนี้ไหมเอา ว่ะมึงดู
ว่า
พวกไงไพ่ตาเลยตรงไหน
ได้อยู่เฮ็ดงานอยู่ ลงมาเกี่ยวเข่าเด้อเขาอีกคนเกี่ยวแล้ว
เจ้าเขาอย่างเขาไปจ้างรถเกี่ยว ส่งอย่าลืมส่งตังค์มาให้ผู้เฒ่าเด้อจ้างรถเกี่ยว
<laughs> เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยชลบุรี ส่งตังค์มา
ผู้เฒ่าค่ารถเกี่ยวเด้อ
เออการรถเกี่ยว เออ โอ้นางร้องหลายบ่เนาะครับ เอฟ ซี เอ้ย
ไอ้ สารคามเกี่ยวกับเหมือนแล้วเนี่ยเนาะเอาชี้มาเมื่อกี้เนี่ย
ไปยังไง
สารคามนี่เกี่ยวเลย
เกี่ยว
เรื่องละ
เกี่ยวกับเปิดเกี่ยวเปิดแล้ว อ๋อแต่ว่าเพิ่นติดป้ายไว้โดนนี่เนาะ
บุรีรัมย์ยังบ่นั้น
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี่ถือว่าโดนเลยเนาะติดป้ายไว้โฆษณาไว้ ที่ได้หาแล้ว โอ้โห
เอาเดี๋ยวนี้เดือนยังวะ
พฤศจิกาพฤศจิกาห้าพฤศจิกา
พฤศจิกาเนี่ย
เดือนกว่าไปแล้ว
แล้วเขาแล้วน้ำพอดี
ว่าอีหยัง
ทางอีกเขาไป ไปเดี๋ยวนะ
บางนี่มันแต่หนูหลายแท้เนี่ย
นั่นสูง นั่นเติบแล้วเนี่ยมันคือโบเกียวปุ่นเนี่ย
เนี่ย บางนี่เป็นแต่หนูหลายเลย แต่ว่าคู่กันน้ามันหน่อยมันที่มีหนูบ่
ว่ามีสัตว์ในป่าเหรอเนี่ยป่าอยากคา
มีห้อยกัดเขาก็ดีแล้ว
อยู่มาฮอดเตเวนพอได้เบิ่งทางนะ อ่าไปสาวน้อยนี่แหละว่า
นี่แล้วเนี่ย
บัตรร้อยยี่สิบบาท มันบอกวันที่หกพฤศจิกายน
เป็น
เออแม่
คืน วัดหนอง วัดป่าอัมพวัน
ตำบลหนองยายพิมพ์
วัดป่าอัมพวัน
ป่าวัดป่าอัมพวัน
วัดป่าอัมพวัน เอาได้จอดอยู่นอกคุณแล้ว
คันบ้านดีบ่มีคือจบแล้วได้ผักเขา
ได้บักน้อยมันมาฮอดก่อนแล้วหรอมา
บอกน้อยอยู่ไอ้นั่น
เอา เอาเป็นขั้นแรกติดซะนะ
เออ น้อยอยู่บ้านตะวอง
เป็นหยังอ่ะ พักอยู่
บอกตะวองเอาต้มไก่ไม่กินเดียว
โอ้โห บอกกระวองพ่อ ไม่เด้อเด้อ
นะกูเห็นมีทางเขา
ตัวเป็นดอก
โอ้นี่เด้นี่เด้ปักธงอยู่นะ
นี่ของมี
เอ้ยบ่แม่นวัดเก่าเขาเคยมาแล้วตัวไหนกันถนนเส้นน้อยๆเนี่ย
เด้ อืมเห็นบ่
เอากะที่รถติดลมรถ ไอ้ ป๊อปสุชาดาติดลมเขาไปอยู่รถรีโวให้เขาเนี่ย
อีซ้ายน่ะ
แม่น
ซ้ายนานน่ะ
เบิร์น่ะ อันย้ำเศร้าเขาได้ไปกินข้าว
หลวงพ่อเจ้าขนมใหม่น่ะ
ข้าว ลงลงครัวลงทานอยู่นั่นน่ะ
หลวงพ่อขนมให้ห้องไง
ครับ
จังได๋เนี่ยเอาไอ้
บ้านตำบลได้ไหน
ไอ้ตะเลิดไปเบิ่งผักเบิ่งมีมือ
เอาสร้าง สร้างบ่มีผักแล้ววะ
ตีไฟเลี้ยวตัวน่ะน่ะ
ตรงนี้แม่ผม
รถคันเหลืองนี่เขาตีไฟหยัง
เบื้องร้านผักร้านมีแล้วเดี๋ยวเขาก็เลี้ยวนี่แล้วเนี่ย เอาตะไคร้เอาตะไคร้ โอ้ร้านเขาประจำ
นี่ตลาดนัดอ่ะ
ประจำเขาเด้
มาแล้ว
ตลาดนัดฟังขวานะ
ว่า
เด้
เดี๋ยววะ
ตลาดนัดฟังขวา
เนี่ยร้านอันนั้นประจำเขายูเทิร์นกัน
หมดแล้วครับ หมดจะเท่
วัดนี่อย่างไรหย่อยเจ้าอัน
วัดป่าพระวัด
โอ้วัดป่าประวัติ
โอ้ฝนกระลิน
หอดแล้วครับ หม่องเก่าเขานี่
ตั้งนี่
สาวน้อยเลีย
ไป
สังกะสีสาวน้อยเลีย
ตั้งนี่
ไอ้ไหนเนาะนี่เนาะ มาเดี๋ยวก่อนรถเขาจอดอยู่นี่จอดมามาจอดนอนพี่เด้
แม่น
อยู่หัวเบียที่เด็กน้อยตอนเช้าเด็กน้อยแดนเซอร์ลืมเก็บเสื้อผ้าไปเนี่ย
เดี๋ยวมื้อนี้เขาต้องหานอนในวัดในวาคนเดียว
โอ้ดีเลยเนี่ย ก่อได้ดิ
โอ้ลุงลางเลยบ่เนาะเนาะ ของอันนี้เพิ่นนั่นน่ะ
คือของหลวงมันยังจี้บอกอยู่เมื่อกี้นั่นเนาะ ต่ำๆ
แล้วจังไหนค่อยเลี้ยวลงเนี่ย เลี้ยวไปได้เนี่ยรถเขา
เลี้ยวไปเดี๋ยวมันจ่อ
เขาถอยไปแอบ
มันจอดดิ
แอบข้างหลังกันไม่ได้เลย
ฮะ
แอบข้างหลังกันไม่ได้เลย โอ้เดิน ตั้งคือ ฝนตก
เอาลงไปเล่นตำรวจเบิ้งก็ได้ด้วย
เดี๋ยวมันต่ำ
ไปมัดขึ้นในเพื่อนได้เปรียบผมโมเมนต์ปีนนั่งลั่นขึ้นไปมัดได้ได้ปะ
เนี่ยมันน่ะ
เพราะฉันมาเลี้ยวเด้
คนเฮ็ดแคบพูดน่ะหมู่ลง
ยินแต่ละมันบ่มีบางนั่นน่ะเสาไฟตัวนั้นน่ะ เนี่ย
แคบพูด
เอาหัวสุดเขาดีบ่ได้ติ
เอากระมืนก็ต้องเข้าไปคือก่อนตัวเอาไปมัดใส่เสาไฟบ่ไอ้เอาหัวไปสูบไปน่ะ ตัวยืนข้างหลังรถได้ด้วยนี่ไป มาคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ